ชีวิตเราจะมีดีขึ้นด้วยความมีแสงสว่างในชีวิต ให้ชีวิตเราสมความปรารถนานะคะ เราทำได้นะคะ เราทำได้แน่นอน สิ่งทุกอย่างไม่ได้ยากเลยขึ้นอยู่กับความคิดของเรานั่นแหละ ดูยามบรรยากาศยามเช้านะคะ เป็นบรรยากาศที่รังสรรค์ให้เราสวยงามอยู่เสมอนะคะ ตอนเช้ามาพระอาทิตย์ส่องแสงส่องสว่างให้เรานะคะ ส่องแสงส่องทางชีวิตให้เรา เส้นทางสู่ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นได้ เรามีแนวคิด เรามนุษย์เราสร้างสรรค์ ธรรมชาติสร้างสรรค์สมองของเราให้มา ให้มีความคิดความอ่าน ถ้าคิดไม่ได้ก็จะจมอยู่ในความทุกข์ ไม่ผ่านหลุดพ้นในความทุกข์ เส้นทางที่จะทำมาหากินก็ลำบาก สิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะคะ จากความคิดของเรานี่เองนะคะ ก็จะมาเพิ่มพลังใจซึ่งกันและกันว่าสิ่งชีวิตสวยงามเสมอ ทุกอย่างมีทางออกมีทางแก้นะคะ กฎแรงดึงดูดกฎธรรมชาติ มีสิ่งให้เราได้มองเห็นได้คิดได้นะคะ ตอนเช้ากลับไปทำงานด้วยบรรยากาศที่สดชื่น พระอาทิตย์ดวงโต ส่องแสงมา มันสวยงามอย่างน่ามหัศจรรย์จริงๆนะคะ มันสวยมาก ขับรถกันไป ด้วยจิตใจที่เบิกบาน วันนี้ฉันให้ทุกคนขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเกิดขึ้นในตัวเรานะคะ เกิดขึ้น ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณสมองอันชาญฉลาดของฉัน ขอบคุณรถที่ฉันมีให้ขับ ขอบคุณบ้านที่มีให้ฉันอยู่ ขอบคุณ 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 ขอบคุณญาติพี่น้อง ขอบคุณญาติมิตรที่ดี ขอบคุณเงิน ขอบคุณงานที่มีให้ทำ ขอบคุณความคิดดีๆที่มีในชีวิตของฉัน ขอบคุณ ให้ท่านทรงความปรารถนาด้วยการขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีรอบตัวเรานะคะ ศัตรูที่เคยเป็นศัตรูก็จะกลับกลายเป็นมิตร เราไม่คิดร้ายต่อศัตรู แต่ก็จะยังมีคนที่แอบอิจฉาเราก็ได้ เราต้องทำชีวิตให้เราเป็นที่รักของทุกๆคน แล้วทุกอย่างจะราบรื่นนะคะ ทุกอย่างจะราบรื่น ดูธรรมชาติรังสรรค์มานะคะ ความคิดความอ่าน ไม่จมปลักอยู่ในชีวิตเดิมๆนะคะ อย่างเช่นที่เราเคยได้ยินนิทานที่ แมลงวันหรือผึ้งนี่พยายามที่จะหาทางออกนะคะ โดยที่จะต้องวิ่งผ่านชนกำแพงไปให้ได้ โดยไม่มองทางอื่นเลย มองทางนี้ฉันจะไปให้ได้ ฉันมุทะลุที่จะไปให้ได้ สู้ดันทุรังที่จะวิ่งยังไงก็ได้ ทั้งที่ทางออกทางอื่นก็มีนะคะ สุดท้ายไม่ยอมเปลี่ยนความคิดเหมือนคนเราไม่ยอมเปลี่ยนความคิดความอ่าน วิสัยทัศน์ไม่กว้างนะคะ ก็จะมอง เป็นทางเดียว ฉันเห็นความคิดฉันเป็นใหญ่อยู่ทางเดียวนะคะ สุดท้ายท่านไปไหนรอดไหมคะ สุดท้ายผึ้งก็ ดิสมอลเล่ไปแล้วนะคะ อันนี้ของเราคงไม่เป็นเช่นนั้น เรามีทางออกเสมอใช่ไหมคะ เรามีสองอันชาญฉลาดที่ธรรมชาติให้มาที่พ่อแม่เราให้มา เราขอบคุณท่าน ขอบคุณ สมองอันชาญฉลาดของเราที่จะพาเราให้ผ่านชีวิตไปได้นะคะ ไปได้ด้วยความมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ที่ให้ฉัน อยู่เย็นเป็นสุข ขอบคุณที่นอน ขอบคุณบ้าน ขอบคุณรถ ขอบคุณอาหารที่อุดมสมบูรณ์ให้ฉัน ขอบคุณร่างกายที่สวยงามของฉัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณเท่านั้น คำขอบคุณนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เรามีความสุข ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดี โชคดีในทุกๆวัน มีชีวิตที่ยืนยาวอยู่ด้วยความมั่งคั่งมั่งมีร่ำรวย กดไลค์ กดติดตามให้ช่อง Natchakorn Happy Life by เนิร์ดนาให้ด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์ให้ทุกๆท่านมีความสุข สมความปรารถนาทุกประการ